สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นช่อง Malee Valinyupa ชีวิตง่ายสไตล์มาลี วันนี้จะพาไปดูบ้านน็อกดาวน์นะคะ ซื้อไว้สองหลัง หลังละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ซื้อไว้สองหลังเลยนะคะ บ้านน็อกดาวน์อันนี้เป็นบ้านน็อกดาวน์ใช้ ใช้ไม้เก่ามาทำนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนะคะ อันนี้เราขึ้นไปนะคะ
ขึ้นได้ไหมคะ
แล้วเราจะไปดูว่าเนี่ยเขากำลังทำอยู่ เห็นไหมคะเราสามารถที่จะเปลี่ยนสีข้างในได้ด้วย และมาลีก็ไม่ให้เขาให้เขาเอาสีไม่ใช้สีนี้ต้องใช้เป็นสีขาว มาลีจะใช้สีขาวภายในเพราะห้องอ่ะจะได้ดูกว้างและดูไม่ร้อนจนเกินไป เห็นไหมคะ สภาพภายในนะคะ หน้าต่างเอ่ยครบ คือต้องให้มีความเป็นคลาสสิกด้วย คือเราเราปรับได้ มาลีก็จะใช้เป็นสี อันนี้เขาจะทาสีแลกเกอร์นะคะ ข้างนอกนะคะ แล้วก็ฉีดยากันปลวกด้วยให้มาลี เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนะ ดูนะคะว่าจะสวยขนาดไหน ดูนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาทำตกแต่งทาสีแลกเกอร์แล้วมันดูสวยมากนะคะ ราคาก็ใช้ได้เลยไม่แพงจนเกินไปนะคะ สำหรับมาลีเองแล้วเนี่ย ถ้าอยู่ต่างประเทศแล้วเราไม่มีเวลามาก บ้านน็อกดาวน์ก็เป็นอีก เอ่อ ง่ายๆในการที่เราจะซื้อแล้วไปวางเลยในบ้านสวนนะคะ แต่ก็ต้องดูนะคะว่าเวลาทำบ้านน็อกดาวน์เนี่ย มาลีขอแนะนำว่าเราต้องเทพื้นปูนนะคะ ไม่งั้นคุณปลวกจ๋าจะเข้ามากินนะคะ เดี๋ยวมาลีจะเปิดประตูเข้าไปนะคะ ให้ดูภายในที่มาลีเปลี่ยนแปลงนะคะ ตามสไตล์ง่ายๆแบบมาลีนะคะ แต่ขอแบบอะไรที่มันทำให้ดูอยู่และสบายหูสบายตา เห็นไหมคะ ข้างในนะคะ อันนี้จะเป็นประตูไม้สวยงาม ข้างในเป็นสีขาวเห็นไหม ทำมันจะทำให้ห้องอ่ะดูโล่งขึ้น แล้วก็ไม่ดูไม่อึดอัด เพราะบางทีเราไปบ้านน็อกดาวน์ทั่วๆไปเนี่ยนะคะ หรือบ้านเป็นบ้านไม้เนี่ย เวลา เวลาอยู่แล้วเนี่ยมันจะดูอึดอัด เพราะบ้านมันเป็นสีทึบ ห้องเล็กเราควรจะใช้ทาสีขาว และสีขาวก็ควรจะเลือกทาสีขาวที่เป็นเงาเงานิดนึง เวลาเช็ดอะไรจะได้ทำความสะอาดได้ง่ายมากขึ้นนะคะ อันนี้จะไม่รวมห้องน้ำนะ ห้องน้ำกับพื้นเทข้างล่างเนี่ยมารีจ่ายเพิ่มไปอีก ห้าหมื่น นะคะ สำหรับบ้านน็อกดาวน์สองหลัง เพราะเขาจะต้องต่อห้องน้ำไปตรงข้างท้ายเห็นไหมคะ จะมีประตู ประตูเห็นไหมคะ ตรงนั้น แล้วก็อันนี้เดินออกไปทาง เอ่อ ห้องน้ำได้เลย แล้วก็ทำห้องน้ำขึ้นมาใหม่ ห้องละ สองหมื่นห้าพัน ที่มารีจ่าย เห็นไหมคะ วันนี้ได้เอามาลงเรียบร้อยแล้ว ดูความสวยงาม บ้านสวนของมาลีขนาดหนึ่งไร่ อันนี้ปลูกต้นกระจงนะคะ กระจงก็ควรที่จะอยู่นอกบ้านหน่อย อันนี้เราก็เดินภายในรอบบ้านของมาลีนี่อาณาจักรของมาลีนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ บางครั้งการกลับไปอยู่เมืองไทยนะคะ ก็อยากนั่งง่ายๆ ใช้ง่ายๆ คือไม่ต้องอะไรมากมาย ต้นมะพร้าวมาลีก็ซื้อต้นใหญ่มาปลูกเลย อันนี้เจ้าหมีค่ะ เจ้าหมีนะคะ อันนี้ เป็นหมาไทย เดี๋ยวมาลีจะพาเดินดูบริเวณรอบๆ โอเคค่ะ หมีมาหาแล้วนะคะ ฝากติดตามนะคะ ช่อง Malee Valinyupa ด้วยนะคะ ชีวิตง่ายๆสไตล์มาลี ขอบคุณค่ะ